ไปไหม ปู่พาไป มา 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 มานี่กันนะ ไปครับ จะไปถ้ำนางฟ้ากันนะครับ อันนี้อยู่วังเวียงนะครับ และสะพานสีฟ้านะครับ คณะเฮาก็เดินทางกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายหลายอย่างนะครับนะ กิจกรรมที่ให้เล่นให้สนุกให้เที่ยวเยอะแยะนะครับ นะครับ นะ ไปเที่ยว ไปเที่ยว วันนี้พาญาติมาเที่ยว ญาติมาเที่ยว ลูกๆ หลานๆ มาเที่ยว แล้วก็น้องสาวเกษียณก็มาเลี้ยงเกษียณด้วยนะครับ วันนี้นะครับ จะพาเที่ยว พาเที่ยวนะ เพิ่นก็ก่อสร้างนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดทางสร้างแปลง อันนี้ก็คณะของเรานะครับ
สวนกล้วย สวนสาย
มีทางขึ้น
สวนสายหน้าสายบาน
เออ นี่ นี่ โอ้ย นี่ ใกล้เพิ่นยัง เพิ่นจะบอกดอก เออ อันนี้นะครับ ถ้ำนางฟ้านะครับ ตรงนี้เด้อ เอาห้องน้ำซะ ห้องน้ำซะ
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องออกมา
เออ เสร็จแล้วก็ออกมานะครับ
ปากทางขึ้นนะ ปากทางขึ้นอยู่นี่นะคะ ถ้ำนางฟ้าค่ะ
ถ้าโหนสลิงนี่
ถ้าโหนสลิงเท่าไหร่ 600 บาทนี่แหละ
เออ ค่ะ แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับเนาะ
ขี่โหนบ่
ครับ
ขี่โหนก็ได้
ครับผม โอเค
จ้ะ
จะไปนี่ซะกัน
ไม่มาแจ้งเด้อ เดี๋ยวเด็กไม่ออกมาแจ้งชื่อ
ครับผม
ค่ะ ขี่โหนจักคน
ครับ ครับ
ที่ไปเซ็นใบรับรองให้
ครับผม ครับผม
โอเค บ่แม่นใบรับรองแพทย์เด้อ
ไป เดินตามไปนะครับ ไอ้หนุ่มหมวกแดง สาวหมวกแดงตามก้นไปนะครับ ตามไกด์ไปนะครับ วันนี้เราจะไปถ้ำนะครับ ถ้ำนางฟ้านะครับเด้อ นะ เห็นไหมครับ คณะเฮานะครับเนาะ
ลูกๆ หลานๆ กำลังสิพากันเข้า
เป็นถ้ำนะครับนะ เห็นไหม ตอนนี้เข้าถ้ำแล้วครับ เข้าถ้ำแล้ว อ้าว พาพี่น้องเข้าถ้ำแล้วครับเด้อ โอ้ พื้นผา ป่าป่า คนยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม โอเคครับเนาะ ไปไปไป โอ้ ไป นี่เป็นถ้ำนางฟ้านะครับ เขาไปทำ เขาไปทำ โอ้ สวยงามเลยนะครับเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม เอามือออก หนึ่ง สอง สาม เอาย่างมาจ้า
ย่างไปนะ มาตามคนไปเด้อ ห้ามออกก่อนเด้อ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เด้อ ห้ามจับห้ามแตะเด้อ ระวังหัวนำเด้อลูกเอ้ย หัวสูงบ่ได้ครับ ระวัง เดี๋ยวหัวซน เดี๋ยวหัวซน เป็นทั้งหินงอกหินย้อยก็มีเด้อ หินงอกหินย้อยมีสวยงามมากเลยเด้อ นะครับเนาะ อันนี้เป็นหินย้อยบักหลา นี่หินย้อยเกิดจากนั่น มันเกิดเป็นกรดเป็นเกลือ มันกร่อนลงมานะครับ เป็นหินงอกหินย้อยนะ ตรงนี้นะ โอเคนะครับเนาะ ไป แจงบ่โหนบ่สลิง
บ่ค่ะ
เป็นพาลูกโหน ปู่เคยโหนเทื่อนึงแล้ว สุดยอดเลย ไป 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 ไป
ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำนางฟ้า ต้องจินตนาการ ถ้ำหินงอกหินย้อย ถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยตามจินตนาการนะคะ แต่ละรูปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะจินตนาการเป็นตัวอะไรนะคะ
เป็นความสวยงามเลยนะครับ โอ้โห เป็นกลุ่มหินยอกหินย้อย
นะคะ ศิวลึงค์หินของผู้ชายนะคะ หินงอกเป็นช้างเผือก เป็นสิงโต เป็นหนู
บ่เหลว ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ศิวลึงค์หินของผู้ชายนะคะเนาะ จะหย่อนยาน ก็อายุจะราวๆ ประมาณ 60 ขึ้นไป
โอ้ย พ่อ พ่อ พ่อเลยนะ
ศิวลึงค์ ศิวลึงค์
เราก็มาศิวลึงค์
เออ คนละอันกันครับ ภาษาลาว
หนึ่ง ยับจ้อๆ เข้ามา
เอายับจ้อๆ ไป ยับไป ยับไป
สองแถว ที่ต้องหากันนี่เป็นสองแถว
อ้าว
รวยหน้ารวยด้านหลัง ทั้งสวยและรวยย่อเข่า ย่างมา ย่างมา
ไป ยับไป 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 ไป ไป
มา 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 มา
นะครับนะ
เข้ามาก่อน เข้ามา
เอาไป ไป ไป
เออ เดี๋ยวทางนั้นยังมืดอยู่นะคะ ให้มายืนตรงโป่งเจงๆ
ไปมองทางว่าง มองแจ้งคน
จ้ะ กลับมาอีก โอเคค่ะ ให้อยู่ใกล้ๆ กับคุณตาเนี่ยนะ นี่นะ ขยับมาอีก ทางนั้นมืดค่ะพ่อ ขยับมาอีก ขยับมาอีก
ขยับไปอีกค่ะ ขยับไปอีก
ถ่ายนะคะ ถ่าย ถ่ายสวยๆ เนาะ เอากล้องบนเด้อ ไม่เอากล้องล่างนะคะ
มาตากิน
เอากล้องบนนะ โอเค ยับมาอีกจักหน่อย
ยับไป
ให้มันเห็นไฟสปอตส่องเข้าไป
เออ แม่นแม่นแม่น ไฟเห็นหน้าเนี่ย เห็นตาเนี่ย
นั่งตรงนี้ลูก มาตรงนี้เนี่ย เออ
ขนาดนั้นครับ
โอเค ย่อลง
นั่งย่อลง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม ย่อเข่าลงแล้วให้ยกโป้สองโป้
สองโป้
หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้บานเลย หนึ่ง สอง สาม
ปิ้ว ปิ้ว โอ้ เราถ่ายภาพกันนะครับ
เออเนาะ
โอเคเนาะ
อันนี้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นหินงอกเหมือนช้างเผือกนะคะ เนาะ แล้วก็หินงอกเหมือนสิงโต เพิ่นบอกว่าคือก็คือเด้อ เนาะเพิ่นบอกว่าคือ
คือ
เขาบอกว่าคือ เขาเมืองตาลิ่วให้ลิ่วตาตาม
แม่นความ
ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนเห็ดหมื่นปี
โอ้ เนาะ เห็ดหมื่นปี
거의 다 지나가고 여기가 이제 태국 패키지, 베트남 패키지.
<coughs>
สวัสดี อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนกับพระสีวลีที่
อ๋อ ครับผม
แม่เขาลูก
รู้ รู้
เดี๋ยวยืนประมาณนั้นแล้วก็หันหน้ามาลูกยืนเป็นตัวอย่างให้เพื่อนลูก
เออ ไป ไป ไป
หันหน้ามาลูก
ตามไป ตามไป
หันหน้ามา เออ หั่นล่ะ ไปยืนคือเราหั่นล่ะ ไป เบิดคนจับตามเราเด้อ
มา มา มา
ถ่ายรูปใหม่
ถ่ายรูป มา มา ยืนนี่นะ ยืนนี่ นี่ นำหลาน นำหลานนี่มา
โอเค หันหน้ามาจ้า หนึ่ง หนึ่ง ไปแม่ ไปค่ะ
เข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆ
หนึ่ง หนึ่ง
มานี่ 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 มานี่
สอง
เออ
เข้าไปครับ เข้าไปค่ะ คนน้อยอ่ะ
มาตามมา ตามมาเรื่อยๆ เด้อ ตามมาเรื่อยๆ ตามมาเรื่อยๆ ของน้ำขึ้นมา ทุกคนไป
สอง สาม แหย่มือออกมา อย่างน้อยถ้าไม่เห็นหน้าเราก็เห็นมือ หนึ่ง สอง สาม เก็บดอกไม้
เก็บภาพ
บาน ดอกไม้บาน
เราเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้มาถ้ำนางฟ้านะครับ ที่วังเวียงนะครับเด้อ
บ่ บ่ สิพากลับ บ่พาซอด บ่พาย่านเมื่อย
บ่เมื่อยดอก
ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป มาเที่ยวแล้ว
ตรงนี้เขาเรียกว่า
มันบ่ได้มาทุกอย่างทุกมื้อเลย
นางฟ้านะคะ เนาะ หินอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของถ้ำ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของนางฟ้าเนาะ เขาบอกว่าเหมือน เราก็ว่าเหมือนเนาะ
เหมือน เหมือน คือ คือนางฟ้า โอ้ย มาเห็นนางฟ้าแล้วบัดนี้
ก็คือปีกอยู่หั่น
เออ นางฟ้า นางฟ้า
นางฟ้าอยู่ว่าไม่รู้
โอเค
เออ อะไรล่ะ เออ ส่วนจุดนี้นะคะ จุดนี้ ย่านย่านใจหรอ จุดนี้ จุดนี้ มาแม่ มาทางนี้จ้ะ จุดนี้ อันนี้เป็นเหมือนพระสังกัจจายน์ข้างหลังเป็นเหมือนเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ สังกัจจายน์
ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนช้างเผือก
อ๋อ
อันนี้เป็นเหมือนช้างสามเศียร
เออ
ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนเศียรพระ นะคะเนาะ ตามความเชื่อ ตรงสัญลักษณ์ของช้างสามเศียร หมายถึงว่าเมืองลาวในเมื่อก่อน เพิ่นเอิ้นว่าอาณาจักรลาวล้านช้าง มีช้างล้านตัว
โอเค
แบ่งเป็นทั้งหมดสามหัวเมืองใหญ่
โอเค
หัวเมืองเหนือ หัวเมืองภาคกลาง และหัวเมืองทางภาคใต้
อ๋อ ล้านช้าง
หัวเมืองทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นว่าอาณาจักรหลวงพระบาง หัวเมืองทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าอาณาจักรเวียงจันทน์ หัวเมืองทางภาคใต้เพิ่นเอิ้นว่านครจำปาสัก หรือว่านครจำปา
อ๋อ นครจำปา หรืออาณาจักร
จำปาสักนะเจ้าเนาะ
ครับผม ที่ไปที่มา เมืองล้านช้างนะ
หันหน้ามาพี่ ยืนทางนี้อะค่ะ ยืนนำกันนะจ๊ะ ยืนมุมไหนก็ได้
ย้อยลงมาเลย ตะกี้เป็นหินอยู่ ตะกี้เป็นคล้ายๆ เป็นหินอ่อน
มา เอามาทางหน้าแม่
เอาไป เอาไป
ยับไป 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 ลูกปลา ยับไป ยับไป เอากัน เอาไป เอากันนะ
โอเค มา มาค่ะ กระจาย กระจายมาทางนี้ค่ะ
อันนี้คือถ้ำนางฟ้าเด้อ เขามาถ้ำนางฟ้า
ย่อเข่าลง มาก่อนอยู่ด้านหน้า มาช้าก็อยู่ด้านหลัง หนึ่ง สอง
เป็นหินงอกหินย้อยนะครับพี่น้องเอ้ย สวยงามหลาย งามหลาย
ดอกไม้บาน หนึ่ง สอง
คณะเฮาก็มาเที่ยวนะครับนะ คณะพี่น้องหนองขุ่น แล้วก็เอส
เปลี่ยนกันบัดนี้ เอามาเปลี่ยนกันบัดนี้
นะครับเนาะ
คุณนาย อันนั้นบ่แม่นรูปหัวใจ อันนั้นรูปนม นี่ค่ะ มุมนี้ค่ะ แล้วก็หันหน้ามา
อันนี้พี่กันเลยเถอะ
คะ ยัง อันนี้มันจะสุดค่ะ สุดๆ เลยสิพาย่างกลับ เอากลับออกทางเก่า
ครับผม
หันหน้ามาบัดนี้ หันหน้ามา บ่ย่าง บ่พาย่าง ย่างบ่
ย่าง ย่าง ย่างครับ ย่าง ย่าง ย่างไปเลยครับผม ไปจนสุดครับ
เอาไป บ่ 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 บ่
โอ้ มือล้ม ล้ม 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 ล้ม
หนึ่ง สอง
เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ ไปสุด ไปสุดเลย
อย่าบังหมู่ อย่าบังหมู่ ยาย
ยายบังหมู่ หนึ่ง
สลึงบัง 10
ข้างหน้าเยอะๆ ลง
สอง
ห้าบัง 10 บ่ได้
สอง
นี่ดอกไม้บานอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่ โอเค วันนี้ย่างไปพุ่น ย่างไปพุ่น
ไป ไป
ย่างไปพุ่นแล้วก็หันหน้ามา
ย่างอีกทางหนึ่ง เขาบอกให้ทางดอกไม้บานได้เลยนะ
ไปลูกไป
ดอกไม้บานร้อนเลย
ไปพุ่นเร็ว ไปพุ่น ไปพุ่น
หันหน้ามา หันหน้ามา เออ ลูก
ไป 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 ไป
ไปค่ะ ย่างไปพุ่นจ้ะ แล้วก็หันหน้ามา
มา มา มานะ มา ยืน ยืน
มาตรงนี้มาเอาหิน
มายืน มายืนมา มายืนมา
เดี๋ยวนะคะ
เอา เดี๋ยวไปลูก ลูกเพิ่นว่า
ยืนเซเว่อยู่นั่นแหละ
เข้าไป เข้าไป
โอเค โอเค พอ
หนึ่ง สอง
ฝั่งไหนก็ได้
อย่าบัง อย่านั่นเด้อ บ่ซั่นก็ยอมจอดปอดแจแปดแถวๆ นั้นก็ได้ หนึ่ง สอง สาม
คณะก็ถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพ เก็บภาพฝากไว้ที่ระลึกนะครับ
อ้าแขนกว้าง
โอเค
ปวดขา
โอเค ไป ไป เดินต่อ เดินต่อ เดินต่อ
เดินไป เดินไป
เดี๋ยวจะขอไป ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อย
ไปจนซอดเลย
ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปไม่ถอยเลยไป นี่ครับผม ไปเรื่อย เดี๋ยวจะยังไงมากกว่านี้แล้ว ไปให้หน้าไกลกว่านี้
จนซอดเลย ไปจน
ไปให้เห็นเราจะไหนข้างนอก
ออกแป๋ว
ไป ไป
ออกแป๋วบาดนี้เนาะ
เออ ไปเรื่อย ไปเรื่อย
โอ้ บาดนี้เขาสิออกแป๋ว
เออ นั่นแหละ มันขอบคุณเขา
นี่ล่ะ หนูมันเข้าไป
ไปเรื่อย ไปเรื่อย มาแล้วจะไปย่านนั่นก็เดิน
ออก
มาเที่ยว มาคู่มื้อเนี่ย
โอ้ย ทำไม
หันหน้ามา หนึ่ง สอง
เย้
เย้
สอง สาม
อะเย่ เอา
ย่างเวียดหูนี่ไปแล้วก็บ่ต้องหันก็ได้เด้อ
จ้า ไป ไปเรื่อย ไปเรื่อยครับ
ย่าง
เดินหน้าไปเรื่อยเด้อ ไม่ต้องถอยเด้อ
ให้มันถึง
ถอยเด้อ
ไม่ต้องถอย ต้องถอย เดินหน้าไปเรื่อย
จะตดเด้อ ไม่ยังดอก ทีมได้นี่
ตดจะห้ามดังเด้อ ห้ามตดดัง
ปูดออกค่อย
ปูดออกค่อยๆ ปูดค่อยๆ หั่น อ่ะ ตดสูตรคนสร้าง ตดดังคนหักตัวเอา ไป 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 เออ นะครับ
สอดจ้า
สอด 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 บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน มาแล้ว มาแล้วเที่ยวแล้ว บ่ต้องย้าน
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพญาเต่านะคะ
อือหือ
กลมๆ อยู่ทางนี้ค่ะ
ไป ไปจนสุด ไปจนสุด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
พญาเต่า
อุตส่าห์มาตั้งกว้างตั้งไกลสิย้านหยังก็เดิน
แม่น
โอ้ เล่นบักปลาโลด เล่นบักปลาลา
นี่มาทางออกมานี่ ทางออก 200 กว่าเมตรตรงนี้
เล่นบักปลาลา
หัวสูง หัวสูง
อ้าว ก้มค่อยๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เจ็บหลังเจ็บแอวก็ย่างกลับเด้อ
แก่เจ็บหลังเจ็บแอวบ่ เพิ่นเป็น
สบายมาก
เพิ่นไปนาเก่งกว่านี้ ไปนาไกลกว่านี้
โอ้ ไปนายังไกล
ได้
หนวดผู้ก็มีธรรมดา
โอ้ย จิบจ่อย จิบจ่อยเลย
อย่าถอยเด้อ
ไป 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 นี่เห็นปะ นี่ เดินหน้า เดินหน้าเรื่อยๆ เด้อ
ระวังลื่นเด้อ
เดินหน้าเรื่อย เดินหน้าเลย ไม่ต้องถอย
เดี๋ยวไกด์สิไปถ่ายรูปให้
โอเค
ถ่ายใส่ล่ะ
ถ้าย่างไปฮอดพุ้นแล้วก็ย่าง
ไปเรื่อย ไปเรื่อย ย่างไปพุ้นก็ยังหันหน้ามาให้เพิ่นถ่ายรูปให้
พุ้นแล้วต้องหันหน้ามา
นะครับ
ค่ะ ย่างไปก่อนค่ะ
ไป ไปเรื่อยพุ้นนะครับ นอนๆ ไปขึ้นไปเรื่อยๆ เด้อ ไปหน้าเรื่อย เหลืออีก 200 กว่าเมตร ก็ซอดแล้ว
เออ นั่นแหละ อยู่แถวนั่นแหละ อยู่แถวนั้น อยู่แถวคุณแม่
อ่ะ หันหน้ามา หักกำลังหัน กำลังหัน
ภูผา
ซอด ซอด
ซอด ซอด ซอด
มาเลย ถ่ายมาเลย
อ่ะ มา
สอง สาม สลับหน้า สลับหลังเด้อ สลับซ้าย สลับขวา หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
เอาย่าง
ย่าง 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 เดิน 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 เดินหน้า เดินหน้า ไม่ถอย
สูงๆ หน่อย แล้วหันหน้ากลับมาเด้อ
ไป ไป
ทางบันไดน่ะ
ไป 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 เข้าไปเรื่อยๆ นะ
อันนี้มันทะลุกัน
ไม่ มันสอด มันสอด ไป ไป
หันหน้ามาปะนี่
หันหน้ามา หันหน้ามา กลับหลังหันพี่
มันสอดแล้ว บัดนี้เอามาหนึ่ง สอง สอง สาม เอาแหย่มือออกมาเนี่ย มันแหย่มือออกมาๆ
แหย่ออกมา ติ๊ด
หนึ่ง สอง สาม
นะ ไกด์เพิ่นบริการดีๆ ครับ
โอเค ไป ไป
ไป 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 ไปซอดคุณบ้านไป
ไปฮอดสะพานนั่นจะหันหน้ากลับมาเด้อ
ครับผม
ไปซอดไปแล้วหันหน้ากลับมาโลด
ไป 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 ไป
ซอดแปวแม่นบ่ค่ะ
ซอดแปว ซอดแปว คือจังหนู คือจังกระแต คือจังกระฮอกนั่นล่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไป
โอเคค่ะ
ไป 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 ยับไป ยับไปเรื่อย ไปเรื่อย
ไปอยู่แม่นบ่ลูก
โอ้ มี มี ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อยเลยมา เออ หันหน้าไปทางกล้อง
เอ้ย ถึงฮ่ม ฮ่ม ฮ่มนั่นก่อน โอเค
เออ มา
เออ อย่าไปไกลเลย
เอาไปอีก เอาไปอีก
หมายถึงว่ายืนกอดกอดเจ็ดแปดให้เห็นหน้ากันทุกคน
เดี๋ยวมา เข้ามา เข้ามา นี่มา โอเค มา
มีโขดหินนะ อยากยืน อยากย่อง อยากเหยียบ อยากขึ้น อยากปีนก็ได้เนาะ หนึ่ง สอง
เอาหน้าเข้ามา
สาม แหย่มือออกมา
แหย่มือออกมา ขอเงินแน่
ตั้งอะไรวะ
ไป ไป เดินต่อ เดินต่อ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไป
เป้า ที่ไปก่อน
เดี๋ยว รอไกด์ไปก่อน โอ้ ใช่ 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 ใช่
มีไฟส่องประกาย
นานแล้ว สวยงามเลย
หินมันจะสวย
นานแล้ว นานแล้ว
มา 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 มา
อย่าหยิบไปเด้อลูกเด้อ
จะสิหยิบยองคือหมู่เขาเจ้า
ไป ไป เฮ็ดเอา
เฮ็ดก็เฮ็ดตามไผเดียว
ไม่ได้ก้มอีกนะคะ
ไป ไป ไป
ไม่ได้ก้มอีก
ไป
เวลาเราเดินผ่านรูนี้เราจะต้องกองก้นนะคะ
เออ กองก้น ห้ามตด กองก้นนะครับเด้อ เห็นนะครับ อันนี้คือถ้ำนางฟ้าที่วังเวียงนะครับ วังเวียง เราเข้ามาชมธรรมชาติอันสวยงามนะครับเด้อ มื้อนี้มาเที่ยวนะครับ พาเที่ยว มาเล่นมาเที่ยวนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟซีผู้ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เพื่อได้ให้กำลังใจ
ใช่ แต่ว่ามัน
เดี๋ยวมุมนี้
มันไม่ได้ซอยปากถ้ำเด้
แม่นแม่น
แม่น เอาสวยด้านหน้ารวยด้านหลัง
มา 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 มา
สวยและรวยย่อเข่านะคะ
มา มา มา
ย่อบ่ได้ ปวดขา
มาเลย ได้เบิด
เบิด นั่งลง
นะครับ คณะของเรานะครับ คณะของเราถ่ายรูปที่ปากถ้ำออกที่แปวนะ ที่แปว
ไม่ใหญ่อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่หน้า
หนึ่ง สอง สาม เย่เลย เย่ เย่
เย่ เย่ เย่
โอเค
โอเค ป่าตามไป แถวแยก โอ้ย แตกแถวไป
แถวแยก แยกแถว
ขณะนี้มาถึงปากถ้ำแล้วจ้า
ปากถ้ำแปว ถึงแปวถ้ำแล้ว ไป ไป
แปว
ขอบคุณคุณแดงนะครับ ที่วันนี้ที่พาเที่ยวนะครับ จากสุดออนทัวร์นะครับ สุดออนทัวร์ คุณแดง คุณพัดนะครับ นำเที่ยววันนี้นะครับ ก็ติดตามนะครับเด้อ เป็นบริการประทับใจนะครับ ในราคาเยาๆ นะครับ ผมก็ติดตามเป็นประจำนะครับเด้อ จากคุณพัดคุณแดงสุดสะออนทัวร์ ไม่บริการ เป็นยัง
อะไรลูก จะไปไหน จะไปถ่ายรูปอีกเหรอ อะไรลูก เป็นยังลูก
โอ้ จะไม่เห็นตัวจากที่ตัวประหลาด ทากบ่
อ๋อ มีทากไหม ถ้ามีทากเรากลัวมากเลยนะ
ไป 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 จะพาลูกหลานกลัว เฮียไม่มักบ้าบ่ เฮาหยัง ไป ตามไป ตามไป เอา ข้าพเจ้าตามมา
ย่างก็ยังลำบากแล้ว ช่วยแม่ไปปีนผาก่อน
ได้ดีแหละ ม่วนแหละ
ไปขึ้นบันไดก่อน ขึ้นบันไดแล้วหันหลังมา
โอเค
หันหน้ามา
ลูกให้หนึ่งไทยชงของเขา
ฮะ
เขากุ้มเด้
พอถ่ายเสร็จแล้วก็ลบทิ้ง เขาไม่ดูอะค่ะ เดี๋ยวเขาส่งมา
ฮะ
เดี๋ยวเขาส่งไปให้
ไป ไป ไปเรื่อย ไปเรื่อย ตรงเลย
ขึ้นไป ตรงเลย บันไดแล้วก็หันหน้ามา
เออ ตรงไปคน ตรงไปเรื่อยเลย
หนึ่ง
ตรงไป หันหน้ามา เพิ่นถ่ายรูปให้
สอง สอง เบิดแล้วบ่
มาแล้ว
หนึ่ง สอง สาม แงบ
ขอเงินแน่
แงบ แงบ ไปย่างบ่นี่
ไปย่างไปบัด
ย่าง
นะครับ ไปดูนะ ไป
ถ้าถ่ายงามบ่งามอยู่เห็นถ่ายเอา ถ่ายเอา
ไม่เบิ่งดอก
ไม่เบิ่งดอก เพิ่นสงวนลิขสิทธิ์เพิ่นไว้ซะก่อน เพราะบอกเอ่ยเผยวาจาอยู่
บางเทื่อต้อมก็บ่ได้ถ่ายดอก อันตั้งกี่ตัวให้หันหน้าหันหลัง
ครับ ซื่อ ทำท่ากดถ่ายซื่อดอก ตั้งแต่แทบฟิล์มบ่มีจังไง กล้องเปล่า กล้องเปล่าบ่มีฟิล์ม
เว้าหยอกเด้อ
เว้าหยอก เว้าหยอก
ส่งให้พี่แดง
ครับผมขอบคุณ
ให้พี่แดงกระจายให้ทุกคนอยู่ใน
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไกด์ต้อมนะครับ
ค่ะ
บริการหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ประทับใจจริงๆ นะครับ เพิ่นมาบริการเพิ่นเป็นไกด์
ยิ้มใส่หัวคือคนบ่ปกติ
<laughs> เก่งครับ เก่ง ต้องยอมรับนะครับ ว่าไกด์เพิ่นนี่มีความสามารถสูงนะครับ ในการเว้าการจาพูดคุยชักจูงให้คนมีความสุขนะครับ เก่งๆ ครับ ผมยอมรับอีหลีครับ ไกด์เพิ่นมีการเว้าการจาพูดคุย เอามา มา มาครับผม
หนึ่ง
นี่นะครับ สอง ไกด์คนสวยของเรานะครับ เด้อ ขอเงินแน่
ไก่มันไก่มันไก่อะไรโยม
เบิดแล้วนะ
ไก่ไก่
เบิดแล้ว
ไก่หรือมันไก่
เจ้าเป็นไก่
เห็นไหมครับ เสียงซิปไลน์ ดังจะช่วยดันซิปไลน์
มีใครบ้างคะที่จะขี่ซิปไลน์
เอาสี่คนมาก่อนนะ แต่อีกคนหนึ่งยังไม่ ถามพ่อแกก่อน ไปแล้วผมกับหลานสองคน สามคนไปเป็นสี่คน
ตะกี้เราพาไปชมป่าเพียงมันไหม ไปอีกมา
เพียงไส
ตะกี้เราพาไปเอช่องเม็ก
โอ้ มันก็บ่มีเนาะ
เงี้ยหน่อยงัวหน่อยกินหยัง
เอา มันก็คนธรรมชาติเห็นทันแนวเนาะ ไปเห็นนะ มองเห็นเป็นทันสิ เห็นบ่ เห็นบ่ สิไล่บ่นี่ โหนสลิงเนี่ย แจกกันนี่ โหนสลิงนี่นี่ เทิงหัวนี่ไหม หลังแจกๆ นั่น เขาเจ้าโหนลวดไหม เออ บอย โหนลวด นี่สิพาไปอยู่นี่ สิพาหลานไปเดี๋ยวนี้เลยนี่ สิพาหลานไป
บุญค้ำบุญสู้ ค้ำบ่ให้ล้ม บ่ให้ล้มบ่ให้งวย
อ่ะ ความหมายเนาะ เอาความหมาย ความหมาย เพิ่นมีความหมายนะครับ นี่เห็นบ่ สลิง เอาไป สาธุ สาธุ เห็นบ่ บักหลา เสียงของสลิง เห็นบ่ เดี๋ยวปู่พาไป
ยืนท่าแถวนั่นเด้อ หันหน้ามาเพิ่นนี่
หันหน้ามา หันหน้ามา ขึ้นมา
พุ่น พุ่น สะพาน
สะพานว่าไปสะพานว่า ไปสะพานขวางขวาเด้อ อ่ะ แม่นๆ คนไทยนี่ เออ ไป ดูขัว ดูขัว สะพานเนี่ย หันหน้ามา หันหน้ามา
มันรับน้ำหนักได้กี่คน
ได้หมด ได้หมด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
หันหน้ามาก่อน มาขอตังค์ก่อน
สาม
ขอเงินนี่
เอามา
หนึ่ง สอง สาม
โอเค
โอเคค่ะ
จ้า
แล้วก็ออกไป อันนี้
ไป แล้วก็ไป อันนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ อันนี้คือสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวน ไป ไป ไป
ย่านสะพาน ย่านสะพาน
ไป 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 เหี่ยวเหี่ยวแล้ว เหี่ยวเหี่ยวแล้ว บางคน
หัวหน่อย ย่าย่านหัวหน่อย
โอเค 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 สุดยอดแล้ว นั่นเห็นบ่ สลิง สิพาหลานมานี่ละบัด ทราบบ่ลองบ่ สลิงโหน โหนบ่
โหนบ่สลิง
สิบไร่ มาบ่ ไปนำบ่ ไปพาไปกับหลานนี่
หัวย่านแม่นไปอยู่เด้อนั่น เพิ่นน่ะ เพิ่นใจหลาย
ถามได้เพิ่น เพิ่นเว้าของแท้กันนั่นน่ะ
ฮะ
ได้ว่าของแท้ ไปเขาสิโหนนี่เท่าแล้วนั่นน่ะ ของแท้ว่าผู้นี่
แม่จูของแท้อยู่บ่ป้า
เอาบ่นี่ เอาบ่
ไปว่าซั่นยกมือเอา
ไปแล้วไป บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไป
ไปกับผู้สาวกับแม่จุ
ไป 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 ของแท้บ่มา มา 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 โอเค โอเค อยากคุย
โดนปานใดอาสามันจังจุด
ฮะ
ห้วยนี่บ่
มันสิมีอยู่หกจุด หกฐาน เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วนี่ โอ้ มันผุดผุดแล้วผุด เห็นไหมครับ ตรงนี้โหนสลิงนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้คือด่านโหนสลิงนะครับ จะไปโหนมานะครับ นะฮะ โอเค นี่อะไร เห็นบ่ลูก เห็นบ่นี่ นี่ปู่พามาเนี่ย โหนสลิงเห็นบ่ นั่นละนี่ เดี๋ยวปู่พามาเลยเด้อ มันหกฐานลูก ย่างพาเขาสวยงามลูกมา ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มา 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 ย่าซาวก็ไป ย่าสองก็ไปนำกันหกคน
ปลอดภัยไหม
บาดนี้ถามพ่อตัวบาดนี่
บ่กลัวงาใหม่ตัว
บ่ บ่เป็นบ่าวเกิดเป็นเบิ่นเนาะทุกคน